วัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีวันนี้วันศุกร์นะคะ เราเรียนภาษาไทยไปแล้ว เราเรียนภาษาไทยเสริมไปแล้ว วันนี้คณิตศาสตร์เสริมยังไม่มีคณิตศาสตร์เสริม แต่จะให้ทำคณิตศาสตร์โจทย์ปัญหาเหมือนเดิม แต่เมื่อวานนี้เราเรียนโจทย์ปัญหา แค่เขียนประโยคสัญลักษณ์และตอบตอบเกี่ยวกับการวัดความยาว แปลกใจใช่ไหมวันนี้ครูนกเป็นกวางเรนเดียร์มีหัวด้วยเขาเลี้ยงฉลองวันคริสต์มาสและวันปีใหม่กัน เดี๋ยวคนที่อยู่ที่บ้านสัปดาห์หน้า เดี๋ยวเรามาเลี้ยงฉลองกันเนาะวันนี้ให้เพื่อนที่นี่เขาฉลองกันก่อน วันนี้นะคะลูก วันนี้นักเรียนคะเราดู วันนี้ต้องทำให้ได้นะ ฟังคุณครูนะ เมื่อวานนี้หนูเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็ตอบตอบไป3ข้อ วันนี้คุณครูจะให้หนูแสดงวิธีทำหนูเคยทำการแสดงวิธีทำมาแล้วตั้งแต่เทอมที่แล้วที่เราไม่ได้เจอกัน แต่คุณครูก็พยายามอธิบายไป แต่วันนี้ดูนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่เลย วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้วันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2564 เขียนวันที่เสร็จขีดเส้นใต้ในสมุดเล่มสีอะไร เล่มสีฟ้าเพื่อนที่โรงเรียนบอกเล่มสีฟ้า เล่มสีฟ้าจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะลูกขีดเส้นใต้เสร็จแล้วพอขีดเส้นใต้เสร็จแล้ว ลอกคำสั่งเลยจงแสดงวิธีทำ เราจะแสดงวิธีทำใช่ไหมจงแสดงวิธีทำเสร็จแล้ว พอจงแสดงวิธีทำเสร็จลงมาอีกหนึ่งบรรทัดลอกเลย ลอกโจทย์เลยเห็นไหมคะ โจทย์เขาบอกว่าไม้ไผ่ท่อนหนึ่งยาว32 เซนติเมตร อีกท่อนหนึ่งยาว 14 เซนติเมตร วางต่อกันยาวกี่เซนติเมตร วางต่อกันครูสมมุติให้นะ นี่ไม้ไผ่ท่อนที่หนึ่งยาวเท่าไหร่คะ32 สมมุติอันนี้เป็น32 เซนติเมตร อีกท่อนหนึ่งยาว 14 เซนติเมตร วางต่อกัน มันเพิ่มขึ้นหรือลดลง พอมาวางต่อกันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้น ต้องทำวิธีบวกหรือลบ บวกนั่นเองก็ลอกโจทย์ไป รู้แล้วว่าทำวิธีบวก พอมาอีกบรรทัดหนึ่งเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนต้องลอกโจทย์ให้จบไปเลยนะคะ จนถึงตรงนี้เลย ลอกโจทย์ไปจนถึงตรงนี้ ถ้าไม่พอขึ้นบรรทัดใหม่ ถ้าไม่พอขึ้นบรรทัดใหม่ แต่พอมาเขียนประโยคสัญลักษณ์นักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนต้องขึ้นบรรทัดใหม่ทุกครั้ง ถ้าเขียนประโยคสัญลักษณ์ต้องขึ้นบรรทัดใหม่ทุกครั้ง พอลอกโจทย์เสร็จเขียนประโยคสัญลักษณ์ กติกาเราการเขียนประโยคสัญลักษณ์เอาเฉพาะตัวเลข เมื่อกี้หนูบอกครูว่าทำวิธีอะไรนะ บวกเอาตัวเลขมา32 บวกอะไรคะ14เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเห็นไหม32บวก14เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเสร็จแล้ว วิธีทำพอเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วเราก็มาวิธีทำตอนนี้คำว่าวิธีทำนักเรียนก็ต้องลงมาอีกหนึ่งบรรทัดห้ามเขียนต่อนะลงมาอีกหนึ่งบรรทัดเขียนคำว่าวิธีทำเพราะเราจะแสดงวิธีทำแล้วใช่ไหมคะลูกเขียนลงมาอีกหนึ่งบรรทัดลอกเลยจำได้ไหม อันที่หนึ่งไม้ท่อนหนึ่งยาว32เซนติเมตรเป็นส่วนที่1ครูบอกว่าเคยสอนไปแล้วว่าโจทย์ปัญหามี3ส่วนใช่ป่ะส่วนที่1ส่วนที่ อันนี้ส่วนที่1เสร็จแล้วส่วนที่2อีกท่อนหนึ่งยาว14เซนติเมตรเป็นส่วนที่2ส่วนที่2ก็เขียนบรรทัดที่2ส่วนที่3วางต่อกันยาวอันนี้เป็นโจทย์ที่เขาถามสิ่งที่โจทย์ถามอันนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้จำได้ไหมลูกจำได้ไหมคะโจทย์ปัญหามันมี3ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์กำหนดให้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เรามี2ส่วนใช่ไหมแต่นี้พอเรามาแสดงวิธีทำเราก็เอาส่วนที่1มาเขียนบรรทัดที่1เลยไม้ท่อน1ยาวเท่าไหร่คะ32ใส่ไป32เซนติเมตร อีกท่อนหนึ่งยาวเป็นส่วนที่2ใช่ไหม อีกท่อนหนึ่งยาว14ใส่ให้ตรงกันใส่ให้ตรงกันเว้นบรรทัดใส่ให้ตรงกันเครื่องหมายบวกใส่เครื่องหมายบวกมาขีดเส้นใต้ อีกท่อนหนึ่งยาว14เซนติเมตรวางต่อกันยาวเท่าไหร่วางต่อกันยาวกี่เซนติเมตรหาเอาเองขีดเส้นใต้2เส้น บวกกันมาใส่เลขให้ตรงหลักเวลาตอบเป็นเลขไทยอย่าลืมหน่วยหน่วยเป็นเซนติเมตรครูนกเขียนมาให้เรียบร้อย คณิตศาสตร์มีแค่นี้นะคะลูกคณิตศาสตร์มีแค่นี้โจทย์ปัญหาการแสดงวิธีทำนักเรียนเคยทำไปแล้วลองย้อนกลับไปดูสมุดนักเรียนที่ทำนักเรียนจะทำได้นะคะลูกมีแค่นี้นะคะลูกงานคณิตศาสตร์นิดเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะลูกแค่นี้นะคะลูก